สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้สามต่อ เป็นครั้งสุดท้ายของเดือนกันยายนนี้แล้วครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับเหลือเวลาอีกแค่ สามสี่ วันเนี่ยนะครับก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สี่ ดวงตามนี้ครับไม่มีดาวดวงไหนย้ายซ้ำเนาะในเดือนนี้ ผู้ที่เกิดราศีเมษอยู่จากด้านล่างลัคนาเมษอยู่ทางทิศเหนือครับตนุราศีเมษมีดาวพฤหัสบดีกุมลัคและราศีเกิดเนาะอ่ะทีนี้ เราจะมาดูกันที่ดาว พฤหัสก่อนแล้วก็เป็นดาวประจำตัวทีหลังเนาะเพราะว่าเราดาวพฤหัสบดีไม่ได้ย้ายในในเดือนนี้นะครับหรือปีนี้ด้วยซ้ำนะครับดาวพฤหัสบดีจะย้ายปีหน้าคือวันที่สามสิบเมษายนจะเข้าสู่ราศีการเงินก็จะทำให้การเงินดีขึ้นค่อยว่ากันนะครับเพราะมันมาจากเรือนสุภะเนาะแต่ว่า ตอนนี้เดือนนี้นะครับดาวราหูจะย้ายออกไปประมาณกลางเดือนคือ ประมาณวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนาะอันนี้ขอแก้นะครับสิบเจ็ดตุลาคมเนาะดาวราหูเข้าสู่ราศีวินาศเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เรามาดูดาวพฤหัสบดีก่อนดาวพฤหัสบดีอยู่ดวงเดียวทำให้เกิด ราชาโชคเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งราชาโชคคือดีปังปุริเย่มากแต่บางทีอ่ะเขาไม่ได้พูดเงื่อนไขนี้สุภะตนุ กับวินาศตนุนะครับวินาศตนุแปลว่ากดดัน กดดันเพื่อความสำเร็จนะครับอ่ะบางคนอาจจะกลัวว่าตัวเองจะทายร้ายกลัวคนอื่นเขาจะแบบเฮ้ยมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นคือบางคนเนี่ยติดนิสัยชอบทายดีแต่จำไว้นะครับการทายดีเนี่ยแปลว่าไม่มีจรรยาบรรณ เพราะคุณต้องบอกก่อนว่าเราทายแต่เรื่องดีนะอันนี้อันนี้ไม่เป็นไรถ้าบอกว่าเราทายแต่เรื่องดีนะเราโฟกัสแต่เรื่องดีนะหรือเราพูดแต่เรื่องแบบ แค่ไหน เอ่อ คลายเครียดอะไรแบบนี้คือคือเราต้องกำหนดก่อนคือหมายถึงเขาอะ หมอดูต้องกำหนดก่อนว่าเขาจะทายดีเท่านั้นไม่ทายเสียเขาต้องพูดก่อนถ้าเขาไม่พูดแปลว่าคนนั้นไม่มีจรรยาบรรณอย่าไปดูเพราะพวกนี้คือ เรียกว่าหลอกลวงนะครับเพราะว่าไม่มีจรรยาบรรณนะครับ อย่างวิชาแพทย์อะครับ เวลาคนเรียนเขาจะให้สาบานเนาะก็แบบว่าหรือหรือให้กด กดเหล็กอะไรเงี้ยคือแต่ผมว่าต้องสาบานเพราะไม่งั้นเนี่ยคนก็แอบทำได้แหละนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าต้องช่วยเหลือผู้คนแม้กระทั่งศัตรูก็ต้องช่วยเหมือนแดจังกึมคุณเคยเห็นไหมแชซังกุงเนี่ยนะครับเป็นศัตรูตัวร้ายของ จังกึมใช่ไหมคือฆ่าแม่ของจังกึมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าด้วยจรรยาบรรณมันค้ำคอเขาก็เลยต้องให้จังกึมก็เลยต้องรอแค่ว่าโอกาสที่ จะโดน เขาเรียกอะไรโดน โดนกรรมนะครับของตัวเขาเองที่ทำลงมาคือแชซังกุงเนี่ยจะโดนกรรมของเขาตอนสุดท้ายจำได้เลยว่า เขาตกหน้าผาตายด้วยตัวเองไม่มีใครทำนะครับคือเหมือนกับหลอนนะครับหลอนไปแล้วก็วิ่งไล่จับตามกระดาษอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตกผาไปก็คือตายจบนะครับก็คือเนี่ยได้รับผลกรรมของตัวเองที่ เอ่อทำให้แม่จังกึมต้องตายเหมือนกันเนี่ยก็คืออันนี้คือเล่าย่อๆเนาะให้เราได้รู้ว่าอ่ะละครไม่ใช่น้ำเน่าเสมอไป รู้ไหมว่าละครเนี่ยทำให้เกิดแรงบันดาลใจได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายคุณอย่ามองข้ามเรื่องร้ายนะครับอย่างเช่นเขาพูดเรื่องถึงยาเสพติดคุณรู้ไหมว่าประเทศไหนพูดถึงยาเสพติดแปลว่าประเทศนั้นมียาเสพติดอ่ะอย่างพูดเรื่องของค้าประเวณีก็แปลว่า ประเทศนั้นมีค้าประเวณีเหมือนประเทศไทยเนี่ยที่เขาชอบพูดอ่าเรื่องละครชอบออกมาอย่าลืมนะ ละครคือสิ่งที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากสังคมจริงๆละครไม่ได้นำเน่าแต่ว่าคนไปกำหนดว่ามันนำเน่าเองแต่ตามจริงอ่ะละครเนี่ยยิ่งกว่า ไม่ใช่ชีวิตจริงอ่ะยิ่งกว่าละครอีกเขามาพูดกันเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยละครมันเป็นแค่หนึ่งในนั้นที่ ที่เอาไว้ให้ดูอ่ะคือเวลาดูละครให้ย้อนดูตัวไม่ใช่ว่าดูละครแล้วแค่สนุกอย่างเดียว ก็ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าบางคนดูเพื่อความบันเทิงแต่ว่าผมอ่ะผมจะดูเพื่อแบบ อ๋อ จุดจบของคนคนนี้คืออะไรจุดจบของนางเอกกับพระเอกคืออะไรจุดจบของนางร้ายหรือตัวร้ายคืออะไร อะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยดูหนังไทยผมคือ มันยังไม่มีอะไรออกมาดีอะเนาะก็คือยังไม่ชอบอะ ก็ก็รอดูบุพเพสันนิวาสคือผมลิขิตอยู่แต่ว่า ก็ดูหนังจีนส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่มีอะไรจะดูละเอาของเก่ามาดูละนะครับเคยดูแล้วก็คือเอามาดูต่ออย่างเงี้ยครับ ก็เอาเป็นว่าก็คลายเครียดดูคลายเครียดแต่ว่าพอดีผมดูเรื่องการสืบคดีนะครับเรื่องของตีเลนเจียเนี่ยนะครับคือการสืบคดีอยู่ตามจริงพ่อดูตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าผมก็เคยเห็นเห็นผ่านผ่านแต่ว่าไม่รู้จะดูอะไรแล้วผมก็เลยกลับเอามาดูนะครับก็โอเคสนุกดี การสืบสวนสอบสวนเราจะได้รู้ว่าพฤติกรรมของคนเป็นยังไงเราควรจะอ่านได้บ้างเพราะไม่งั้นเนี่ย คดีมันมันซับซ้อนนะเนาะแล้วมันยากด้วยนะครับเราไม่สามารถเดาได้เลยแต่พระเอกเก่งก็เลยทำให้ เดาสถานการณ์เป็นตุเป็นตะแต่ความจริงนะแต่พูดเป็นตุเป็นตะเลยอะครับอ่าอะไรประมาณนี้โอเคขออภัยที่นอกเรื่องอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ ดาวอังคารอยู่เรือนคือออกจำไว้นะครับดาวสามดวงนี้ออกจากเรือนอริแปลว่าดีแต่มันมาเจอมารุมมาตุ้มกันอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอังคารออกจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิ วันที่เก้าตุลาคมหกหก อังคารอยู่เรือนปัตตนิดวงเดียวเนี่ยนะครับเป็นประตัวเองมาเป็นประอยู่ในเรือนคู่จำไว้นะครับเดือนนี้อย่าไปแข่งขันอย่าไปต่อสู้อย่าไป ประมูลอะไรกับใครเพราะคุณจะแพ้จำไว้เพราะอะไรครับเพราะว่าตนุเป็นประไปอยู่ในเรือนคู่ตรงข้ามคู่กรณีคู่กรณีหรือคู่ตรงข้ามแปลว่าอย่างเช่นคู่แข่งทางการค้า คู่ประมูลของเราแล้วก็ คู่สัญญาทุกอย่างเราจะแพ้เขาหมดเลยแปลว่าถ้าจะเป็นคู่สัญญาแปลว่าเราอาจจะโดนโกงได้นะครับเพราะว่าเราอ่อนแออยู่ในเรือนเขาอะครับอ่ะคู่สัญญาของเราอะหรือหรือตรงข้ามของเราอะ แพ้คู่คออ่าคู่อะไรเพศตรงข้ามด้วยนะครับไม่ได้หมายถึงว่าหมายถึงคนโสดนะครับจะแพ้คน คนที่เป็นแบบโอ้สวยจังเลยแบบรู้สึกว่าแบบ เออคนนี้ใช่เลยอยากแต่งอยากอยากแต่งงานอยากเป็นแฟนอยากอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะแพ้ อะไรก็ได้ที่เป็นคนตรงกันข้ามเขาว่าคนตรงข้ามบอกแล้วเมื่อกี้ว่ามันได้ทุกอย่างศัตรูก็คือคนตรงข้ามเราจะแพ้ศัตรูเราจะประมูลแพ้ก็คือคู่ประมูลของเราแล้วก็คู่แข่งขันของเราเราก็จะแพ้เขาเหมือนกันเห็นไหมครับแล้วอังคารเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างนานคือหนึ่งเดือนครึ่งคือเดือนนี้ทั้งเดือนบวกกับ เอ่อประมาณกลางเดือนหน้าหรือไม่ก็สิ้นเดือนหน้าเลยก็ได้นะเพราะว่า เอ่อมันย้ายวันที่เก้าเนาะอ่ะก็ประมาณครึ่งเดือนหน้านะครับโอเคประมาณกลางเดือนหน้านะก็ก็คือต้องระวังเอาไว้เราจะแพ้ เดี๋ยวดาวอังคารจะเสิร์ชในราศีพิจิกกับธนูมันหมายถึงโคจรอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าอาทิตย์กับอังคารจะเกาะกลุ่มกันตั้งแต่ตอนนี้เลยคือราศีกันกลางเดือนนะครับเพราะอาทิตย์อยู่ตรงนี้พอกลางเดือนปุ๊บเข้ามาสู่ราศีกันก็คือหนึ่งเดือนแล้วก็ไปสู่ราศีตุลอีกหนึ่งเดือนแล้วก็ไปพิจิกและธนูอีกหนึ่งเดือนแบบอย่างละเดือนนะครับดังนั้นเนี่ย เกณฑ์อุบัติเหตุนะครับจำไว้นะอาทิตย์อังคารคืออุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกลาอ่าเขาเรียกว่า เป็นอะไรที่ปะทะกันนะครับอย่างตอนนี้เป็นปีเถาะปีเถาะเนี่ยจะหมดไปตอนสี่กุมภานะครับก็จะเล็งกับราศีกันราศีกันคือ ปีรากาแต่ว่าเราต้องเอาพฤหัสอย่างเดียวนะพฤหัสบดีแต่ละคนเพราะว่ามันเป็นรายปีพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้แปลว่าปี เถาะอยู่ตรงนี้แปลว่าปีรากานะครับแล้วดาวพฤหัสบดีเคลื่อนอยู่ข้างบนครับ ดังนั้นข้างล่างจะถูกชงหมดเลยนะครับแต่ว่าจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ตรงนี้พอเข้าตรงนี้ปีหน้าคือปีมะโรง ปีจอเต็มตัวครับผมบอกก่อนแล้วนะคือผมบอกก่อนเอ่อที่วัดเขาจะประกาศอีกว่าปีนี้ปีชงของคุณนะคือปีจอนะครับระวังแผ่นดินมันจะไหวบ่อยมากนะครับตอนนี้ก็นิวซีแลนด์แผ่นดินไหวอีกแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าผมได้ผมทายถูกนะ ดาวพฤหัสบดีอยู่เข้าเรือนการเงินของดวงโลกเนี่ยเป็นราศีพฤษภหมายถึงจะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งเพราะมันเป็นธาตุดินครับและเป็นพื้นแผ่นดินด้วยดังนั้นเนี่ยเจ็ดปีนี้จะเป็นแผ่นดินไหวที่แบบมากเป็นประวัติการณ์ครับอืม มันอาจจะเกิดสึนามิด้วยก็ได้เพราะว่าถ้าแผ่นดินไหวอยู่ข้างใต้น้ำถูกไหมครับหรือไปไปเกาะเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ เกิดสึนามิได้นะครับโอเคจบทีนี้ อังคารไปอยู่ในเรือนไม่ใช่ไม่ใช่อังคารมาจากเรือนพิจิกคือมรณะมรณะปัตตนิแปลว่าจะได้อยู่ห่างกันห่างไกลกันเช่นอาจจะต้องแบบ แยกกันอยู่ คำว่าแยกกันอยู่หมายความว่าถ้าคุณไม่อยากแยกกันคุณต้องแยกที่นอนกัน นะครับแยกที่นอนกันเพราะว่าคือคือแต่ว่ามันแค่หนึ่งเดือนครึ่งอะเนาะมันก็ไม่ได้นานมากแต่หมายถึงใครมีทั้งดวงอะต้องแยกที่นอนกัน แยกคนละห้องบางคนบอกว่าแยกเตียงกันเอ๊ะมันก็อยู่ในห้องเดียวกันนะ ถูกปะ ถ้าจะให้แยกบ้านมันก็คงไกลถูกไหมคนรักกันจะให้แยกกันถึงขนาดนั้นมันคงแบบ ไม่ไม่โอเคอะดังนั้นเนี่ยเราก็แค่ให้แยกห้องนอน คนละคนละห้องนะอ่ะแค่นั้นแหละ ทีนี้เอ่อมันก็จะได้เข้าดวงแล้วเข้าใจไหมครับคุณจะยอมแยก เตียงกันคนละห้องหรือคุณจะแยกจากกันเลยเลือกเอาครับอ่ะผมให้ชอยแล้วต่อไปดาวพุธดวงที่สองเข้าสู่ราศีตุลวันที่สิบแปดตุลาคมหกหกออกจากเรือนอริเข้าเรือนปัตตนิอังคารกับพุธเนี่ยเป็นดาววิวาทนะครับวิวาทกันกับคู่ครองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในเรือนคู่เห็นหรือยังปัตตนิคือคู่ครองนะครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องของความรักคือคู่ครองนะครับทีนี้ดาวพุธมาจากเจริญสหัชชะสหัชชะปัตตนิแปลว่ามีการพูดคุยมีการสัญญากันกับเพศตรงข้ามกับคนตรงข้ามและหมายถึงคู่ครองด้วยก็หมายถึงอาจจะแต่งงานกันนะครับทีนี้มันมีอริมาด้วยนะครับอริปัตตนิเพราะดาวพุธมาจากเจ้าเรือนอริด้วยกับสหัชชะด้วยอริปัตตนิแปลว่าถ้าใครเข้ามาหมายถึงคนโสดหรือคนมีคู่แล้วคนโสดกับคนมีคู่ต้องระวังตรงที่ว่า จะมีเกณฑ์การคุยกับเพศตรงข้ามแต่มันจะเป็นปัญหาหมายถึงสมมติว่าเรามีแฟนแล้ว เราคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วแฟนเห็น แฟนรู้แฟนจับได้แฟนก็จะเอออะไรแบบนี้ครับแต่ถามว่าเป็นมือที่สามไหมมันก็ ไม่เชิงครับไม่เชิงกับมือที่สามหรอกอ่ะมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์เพราะวินาศไปอยู่เรือนตนุไงอ่ะวินาศตนุกับสุภาตนุแต่เราเอาวินาศวินาศแปลว่าปิดบัง วินาศตนุเล็ง คู่ครองอ่าระวัง มือที่สามครับต้องระวังมากๆเพราะว่ามีดาวสามดวงด้วยอ่ะทีนี้ ดาวราหูบ้างดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะแก้ด้วยนะครับอ่าตนุไปสู่เรือนวินาศดาวราหูในเรือนวินาศมาจากเจ้าเรือนลาภะลาภะวินาศใครอยู่เฉยๆไม่ได้โชคลาภแต่ถ้าใครเดินทางไกลทำงานออนไลน์จะได้โชคได้ลาภนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยถ้าใครไม่เคลื่อนที่ก็ทำออนไลน์นะครับอย่างเช่น ทำการ ตลาดในออนไลน์ก็ได้อย่างเงี้ยครับคือต้องพึ่งออนไลน์บ้างนะครับเพราะไม่งั้นคุณก็จะ ไปไม่รอดเพราะจะไม่มีลาภะคุณอย่าลืมนะลาภะคืออะไรลาภะคือสิ่งที่ได้ง่ายนะครับแต่ดาวกัมมาไปสู่เรือนลาภะไม่ได้ยากแล้วนะถ้าเราไม่ทำออนไลน์มันก็จะ คือมันก็จะย่ำอยู่กับที่เข้าใจไหมครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าย่ำอยู่กับที่ ดาวเสาร์คือหนักแน่นมันคือไม่เดินหน้าแต่ดาวราหูแปลว่าเคลื่อนที่เพราะมันเป็นธาตุลมก็คือ ไปเร็วขึ้นตำแหน่งเร็วเปลี่ยนแปลงไวนะครับอ่ะสุดท้ายคือดาวอาทิตย์ครับเข้าสู่ราศีตุลวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมหกหกอาทิตย์ออกจากเรือนอริอีกดวงหนึ่งเข้าสู่เรือนปัตตนิอีกดวงหนึ่งเป็นชุมนุมกันสามดวงนะครับอาทิตย์เล็งพฤหัสก็ดีครับเพราะว่าเป็นคู่นับหน้าถือตาและผู้ใหญ่ช่วยเหลือ พุธกับดาวพฤหัสแปลว่าฉลาด แต่ฉลาดตายน้ำตื้นนะอังคารเล็งกับพฤหัสแปลว่าได้คู่สมพลอาทิตย์ก็เป็นนิจอังคารก็เป็นประมีดาวพุธดวงเดียวที่ไม่ได้มีตำแหน่งนะครับดังนั้นเนี่ยค่อนข้างเสียมากๆเลยแล้วไปอยู่ในเรือนปัตตนีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมีข้อดีแต่มันก็แฝงด้วยความร้ายเพราะว่าพุธอังคารวิวาทกันกับ คนตรงข้ามเพศตรงข้ามแล้วก็คู่ครองนะครับและหุ้นส่วนด้วยอาทิตย์อังคารแตกหักนะครับเกิดอุบัติเหตุเกิดการผ่าตัดสามเดือนครึ่ง สามเดือนแล้วก็บวกราศีกันอีกคือตอนเนี้ยอีกครึ่งเดือนนะครับจนถึงสามสิบกันยายนถึงจะรอดอ่าไม่ใช่ก็ก็คือหนึ่งเดือนอ่าไม่ใช่ขออภัยครึ่งเดือนอ่านะครับครึ่งเดือนบวกกับอีกสามเดือนข้อดีคือมันจบที่เดือนธันวาคมคือปีนี้ข้อเสียคือสามเดือนครึ่งครับที่เกิดเกณฑ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่โชคดีที่มีดาวพุธเข้าร่วมดังนั้นเนี่ยมีสติเข้าไว้ครับสติมาปัญญาเกิดทุกอย่างแก้ไขได้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ